ครับสวัสดีครับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม อ่าอากาศเช้าๆวันนี้มาตาม อ่าพ่อจิตในพี่น้องพ่อจิตร้านแตกพี่น้องชมมาติดตามกัน อ่าต่องวดพี่น้องชม ซึ่งงวดที่แล้วขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มันผิดพลาดไปนะครับผมจับคู่ไม่ถูกส่วนเลขหลักนั้นเข้าๆกันนะครับผม อ่าทีนี้มาดูกันว่า อ่าพ่อจิตร้านแตกนั้นจะให้ตัวไหนมาดูกันนะครับผมอ่าตามเอ็ดมาครับ อ่าครับสวัสดีครับพ่อครับผม อ้าวมานี่มาแต่เช้าเลยมานี่มาตาม ซึ่ง งวดที่แล้วก็ จับคู่ถึงแล้วพอเนาะ
อ่า
ท่านจับคู่ถือก็สิไข่ได้ไหมมันก็มีหลุดมีเขาไม่ออกคือว่าเนาะพอเนาะอ่าหางเทียมันก็บ่แน่นอนเพราะว่าเฮาจับคู่ เฮาก็คิดว่าสิมาตัวนี้แต่ที่จริงมันก็บ่มากอะ ก็เฮ็ดจังได๋เนาะพ่อเนาะอ่ะจับไม้ก็ได้พ่อบาดนี้ งวดประจำวันที่
แต่ว่าอยู่หันมันเข้าอยู่อีหลีแต่ว่ามันเอาบ่ได้
มั่วบ่
แต่ว่ามันศูนย์มันมาสามตัวอยู่สามสูตรอยู่ยังว่า
ศูนย์น่ะเนาะมันชนกันเนาะพ่อเนาะ
เออส่วนกันสามยังว่า
ชนกันสามสูตรปานนี้ ที่คุณพ่อจับให้ศูนย์ มันมีศูนย์สี่ศูนย์ อ่านั่นเนาะพ่อเนาะ
เออ แต่ว่ามันหลายสิ
เอาวันนี้คุณพ่อที่จับให้ตัวใดนะตั้งหลักตัวใดกันพ่อนะ เฮ็ดใหม่ งวดนี้ละงวดที่มาพ่อมันก็ โดนๆรุดรุดที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ คือเรื่องธรรมดากัน
อ้าว
หก หนึ่งหกสองพ่อเนาะ หกสาม
คันจับเอาเบิดมันสิเป็นสิบสองตัว
โอ้สิบสองตัว
อืม แล้วเราสิจับได้จั่งใด
เอาพ่อจับเอาตามกำลังวันก็ได้ว่า
กำลังวันนี่
เพราะว่าส่วนมากกำลังวันนี่สิบ่ค่อยมา จักตัวเลยนะผู้เที่ยเนาะ
จับไปมันก็สิมาตัวนี้เด้อ
เจ็ดสามเนี่ยพ่อ
อืม
เจ็ดสาม เจ็ดสามหกสามสองคู่เลยพ่อ
สองคู่นี่
อันนี้เป็นล่างเนาะพ่อนี่
อืมเป็นล่าง
ครับผม
<coughs> ตัวนี้อ๋อนี่มัน จับไป
เอาพ่อจับใส่
เป็น
สี่ ศูนย์ สี่หกอ่ะมาแล้วครับผม สี่ศูนย์สี่หกสี่สอง สี่แปดนี่ครับผมสี่คู่ อ่าสี่คู่
ตัวนี้มันจะเข้าล่างนี่ดีดิบางหันมันเข้าล่างได้ดิในศูนย์สอง
ครับศูนย์สองมาลงกับกับถอล่างพอเนาะ
ตัวนี้ก็มาให้กัน
ครับมามาทั้งมาทุกสูตรพอ
อืม
แต่ว่าเราจับ
แต่ว่ามันจับบ่ได้ซื่อ
จับคู่บ่ได้ อ่าวันนี้คุณพ่อจะจับคู่ให้ ว่างวดสิมาเนี่ยมันจะเข้ากันหรือไม่ติดตามกันนะครับเด้อ
ๆอืมมันก็มา
ครับผม ศูนย์ห้า วันนี้ศูนย์ยังยังอยู่มาพอ
เอ้า
ศูนย์ยังคือเก่าเนาะ ครับผม ศูนย์ห้าศูนย์หก
มันไม่เข้า ทางระว่างตัวนี้นี่
ครับ <coughs> ระวังศูนย์เก้าพอ อ่ะเก้าศูนย์
อืม อืม
อันนี้นี่มัน เป็นบนหรือเป็นล่างพอนะ
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพอเนาะ
ตัวนี้คือมา มาบนละตัวนี้
อ่ะส่วนส่วนสุดนี้สุดนี้มาบน
อืม
วันนี้คุณพ่อ อ่าให้สี่คู่สี่หางพอเนาะ สี่คู่สี่หางนี่วันนี้มีมีตัวเน้นมาพอนี่ ก็สี่คู่นี่
เน้นเป็นเน้น อะไรล่ะเน้นตัวนี้เนาะ
สี่หก
ชุดสี่แปด
กับสี่แปด ครับผม
ตัวนี้เน้นให้สองตัวเท่านี้เอาสองตัวนี้ ล่าง
ครับล่าง
ล่างนี่เนาะ เป็นสอง สองตัวตัวนี้ล่าง ตัวนี้บนล่างเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ล่างนี่จะให้จะ ล่าง
ครับผม <coughs> ล่างหกสามเจ็ดสามสองหางนะพอเนาะ
เกี่ยวมาล่างซะตัวนี้
ครับผมมาล้างกันเลยเออ
เอาเป็นล่างซะเนาะเอาบนเท่านี้
อ่าเป็นล้างไง มันจะเป็นสี่คู่
อืม
สี่คู่กัน ครับผม
ตัวนี้ มันกัดคัดกับแค่ตัวนี้นะ
ครับผม
เป็นสี่คู่หาคู่ก็ศูนย์สามตัวหนึ่ง
ครับศูนย์สามครับผม อ่ะ
เอาเท่านี้ล่ะไป
ทั้งหมดห้าคู่เอาบนบันนี้พ่อคัดออกมาให้มันเหลือเท่าไหร่
บนนี้มันขัดมานี่ สี่คู่นึงเอาเก้าศูนย์ใส่ซะเนาะ
ครับผม เอาใส่คู่หนึ่งเลยพอมันเป็นห้าที่กันได้ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้
สามคู่นี่ละ
ครับผมเน้นสามคู่ ส่วนล่างเนี่ยครับพ่อ
ส่วน ฮะ
ส่วนล่างเนี่ย
ล่างนี่
ล่างเน้นสองคู่เอาสามเฮือน
สามสาม
เอาสามเฮือนนะพอเนาะ นะครับผมท่านผู้ชม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน แบบนี้อ่ะมาเบิ่งกันคัดออกมาอย่าง เต็ม steam แล้วพี่น้อง เน้นๆกันนะพี่น้องอ่ะ ของงวดประจำวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพ่อจิตร้านแตก อ่าให้วิ่ง อ่าให้ให้วิ่งบนล่างมีศูนย์กับเจ็ด นะมีเจ็ดกับศูนย์นะครับผมนี่วิ่งบนล่างได้ครับผมอ่าส่วนบนบนจับคู่ก็มีสี่ศูนย์ อ่าสี่สองสี่หกสี่แปดศูนย์ห้าศูนย์หก เน้นที่สี่หก ศูนย์ห้าศูนย์หกเนาะพ่อเนาะ ส่วนล่าง ล่างพ่อจับคู่ออกมาแล้วก็มี หก สามเจ็ดสามศูนย์ห้าศูนย์หกซึ่งจะตรงกันแต่บนล่างก็ได้อ่าศูนย์สามตัวเน้นก็คือเจ็ดสาม อ่าศูนย์หกศูนย์สามนี่ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้ อ่านะครับผม ให้วิ่ง อ่าบนล่าง แต่หนักที่ ที่ศูนย์กันนะครับผมอันนี้ที่ศูนย์กัน นี่ครับ อ่ะต่องวดกันเลยพี่น้องผู้ชม อาจจะมีโค้งสุดท้ายกันอีกหลังก่อน ก่อนออกอยู่ประมาณจะสองสามหมื่นเนาะพอเนาะให้พอคัดออกให้เหลืออยู่น้อยลงกว่านี้ตัดห้อนลงให้เหลืออยู่บนหางเดียวล่างหางเดียวพี่น้องผู้ชมอ่ะคอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณคุณพ่อ อ่าจิต นะหลายๆกันนะครับเด้อที่อ่าให้แนวทางกันต่องวดกันครับผม นะ มื้อนี้พอกินแต่เช้าได้ท่านกินข้าวไปพอเนี่ย
บ่
ว่าได้กินข้าวบ่ให้ยังกินง่าย
บ่ทันมีหยังบ่ทันมีหยังตำรวจทา
บ่
ทาน้ำก้นเขานั่นล่ะน้ำก้นรถเขา
<laughs> ว่าโอ้แล้วนกรถที่ กุ้มพ่วงแล้วกุ้มพ่วง
เออ
<laughs> ว่าอยู่ มาพอพอกินบนห้องมื้อนี้ว่าซั่นดอกว่า อ่ะขอบคุณขอบคุณหลายคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ